ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาสอนวิธีดูคอนออนไลน์นะคะ เอ่อ อันดับแรกนะคะ ทุกคนต้อง เอ่อ สมัครสมาชิกที่จะเป็น เอ่อ สมาชิกที่ ที่จะดูคอนเสิร์ตออนไลน์นะคะ คือต้องสมัครเป็นสมาชิกไว้แล้วนะคะ อันนี้จะสอนวิธีการ เอ่อ ดูคอนออนไลน์ผ่านทีวีสมาร์ททีวีนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุก ให้ทุกคนนะคะ เปิดทีวีของตัวเองแล้วก็กดไปที่เมนู เลือกไปที่แถบ เอ่อ YouTube นะคะ เสร็จแล้วก็ล็อกอินในชื่อของ YouTube ช่องตัวเองเลยค่ะ ก็ เอ่อ จริงๆใส่รหัสทีวีเข้าไปดูก็ได้นะคะ แต่จะสอนเข้าไปดูตรง เอ่อ การติดตามช่องของ Blackpink นะคะ อันนี้คือคอนเสิร์ตออนไลน์ Blackpink นะคะ ก็ไปที่การติดตาม จากนั้นเลื่อนมาทางขวามือนะคะ เลือกช่อง Blackpink นะคะ แล้วก็เลื่อนกด เอ่อ รีโมทเลื่อนไปทางขวา แล้วก็ไปที่ช่องนะคะ ด้านบนขวาค่ะ ไปที่ช่อง เสร็จแล้วพอเวลาที่มันมี เอ่อ คอนเสิร์ตออนไลน์นะคะ มันจะโชว์ เอ่อ โชว์ในช่องนี้แหละค่ะว่าเป็น stream สดนะคะ ก็จะมีแถบสีแดงๆขึ้นนะคะ ก็ให้เลือกกดดูคอนออนไลน์ผ่านทีวีได้เลยค่ะ คือแต่ตอนนี้เขายังไม่มีการ stream สดนะคะ ก็เลยไม่โชว์นะคะ แต่ถ้าแบบเขามีการถ่ายทอดสดแล้วก็จะมีเครื่องหมายว่าออนไลน์สด stream ออนไลน์อยู่นะคะ ก็กดดูได้เลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็แค่นี้ เอ่อ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ลองเอาไปทำ อ่า ตามดูนะคะ เผื่อคอนออนไลน์ของศิลปินวงอื่นนะคะ ก็ใช้วิธีในการเปิดช่องดูคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ ก็ถ้ายังไงถ้าชอบก็กด ซับสไครบ์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ